ดังนั้นการปรับครม.ครั้งนี้ก็จะมีความหล่ออยู่บ้าง
อืม
แต่เป็นความหล่อที่จริงๆได้มาเยอะกว่านั้นหมายความว่ามันหล่อระดับแบบโอ้โหพระเอก
อืม
ได้เลยนะ
อืม คือตอนนี้เราได้ยินเสียงชื่นชมจากการที่ตั้งคนนอกมาเป็นอาจจะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีอย่างเช่นคุณเอกนิติคุณศุภจีคุณสีหศักดิ์
ครับ ครับ
ที่หลายคนชื่นชมว่าแบบเป็นครมเป็นครมที่น่าสนใจแต่พี่ปุ่นบอกว่าจริงๆเขาหล่อได้มากกว่านี้
อรรถพล ครับเพราะว่าทุกครั้งเขาแบ่งตามโควต้าสสที่มีในมือ
อืม
ครั้งเนี้ยมีพรรคหนึ่งซึ่งนักการเมืองอาจจะบอกว่าแม่งโง่ชิบหาย ทำไมไม่เอาวะอะไรเงี้ยเขาได้มีสสในมืออยู่141เสียงแล้วเขาบอกเขาไม่เอา
อืม
แต่ว่าขอให้ทำตามที่คอมมิตเขาไว้
อืม
แล้วก็เขาไม่ร่วมรัฐบาลแต่เขาจะตรวจสอบรัฐบาลแล้วก็จะโหวตให้141นะถ้าเกิดคิด8ต่อ1อ่ะ มันปาเข้าไปตั้งเกือบ20คนนะถ้า8ต่อ1 160มันคือ20คนถูกไหม
อืม
เขาก็ต้องได้ประมาณสัก 17-18 คนอ่ะซึ่ง 17-18 คนของส้ม ที่เขาเสียสละไม่เอาตำแหน่งอะไรเลยและเขาก็ไม่กล้าเสนอใครเข้าไปด้วยคนดีๆอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่านี่ไงส่งโนมินีเข้ามา เขาก็ควรจะเอาคนหล่อๆสวยๆอ่ะเข้าไปได้18คนนะ ถ้าเกิดจะบอกว่า 4-5 คนเนี่ยถือว่าเป็นความหล่อแล้วเนี่ย
อืม
เอา18มาบวก 4-5 คนเนี่ยเขาเอาเข้าไปได้24คน แล้วเขาสามารถเลือกได้ว่า ทางด้านวิชาการ และเรื่องการศึกษาของไทยซึ่งล้าหลังเนี่ยใครควรจะไปนั่งรัฐมนตรีศึกษาซึ่งเข้ามาแล้วประชาชนทั้งประเทศเฮเลยมันก็จะมีคนเหมือนกับเอาคุณศุภจีไปนั่งที่พาณิชย์
อืม
แต่ว่าที่กระทรวงศึกษาก็สำคัญอะไรเงี้ยหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเอาคนนี้ซึ่งเป็นแบบโอ้โหแบบ หมอซึ่งได้รับการยอมรับเลยแล้วก็เข้าใจกลไกของสาธารณสุขสามารถพัฒนาทุกอย่างพัฒนาการรักษาพยาบาลพัฒนาการ สนับสนุนโรงพยาบาลในชนบทหรือ30 บาทรักษาทุกโรคทำให้มันดีขึ้นก็สามารถทำได้คนที่แบบเฮ้ย จะมาช่วยในกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องอีคอมเมิร์ซทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันได้รู้ว่าทุกวันเนี่ยประเทศเราจะถอยหลังจากอะไรจาก การค้าขายออนไลน์ซึ่งรัฐบาลไม่มีความรู้เนี่ยสามารถทำได้ ได้หลายอย่างได้หลายกระทรวงเอาคนเหล่านี้เข้ามาจริงๆอ่ะเอาเข้ามาสัก10 คน15คนก็ยังกำไรอยู่เลยครับเพราะโควต้าของส้มที่เขาไม่เอาอ่ะมัน 17-18 คน